ล่าสุดตารางโอนเงินบัตรคนจนเดือนพฤศจิกายนมาแล้วเช็คเลย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดีกับพี่เกดก็ไม่พลาดการนำข่าวสารการแจกจ่ายเงินเยียวยาช่วยเหลือประชาชนจากทางรัฐมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังคลิปนี้นะคะนำตารางโอนเงินบัตรคนจนในเดือนพฤศจิกายนมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะสรุปแล้วเราจะได้กี่บาทกันแน่นะคะรายละเอียดอยู่ในคลิปนี้แล้วก่อนไปฟังก็ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องด้วยการกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆค่ะเอาละค่ะไม่รอช้านะคะเข้าเรื่องกันเลยตารางโอนเงินบัตรคนจนนะคะสำหรับเดือนพฤศจิกายนรายการไหนกดเป็นเงินสดได้รายการไหนกดไม่ได้สรุปแล้วที่จ่ายเพิ่มให้นั้นได้วันไหนนะคะเรามาฟังกันเลยนะคะเริ่มที่วันที่1พฤศจิกายนนะคะสรุปรวมให้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่ถือบัตร200นะคะจะได้รับวงเงินซื้อสินค้าทั้งหมด700บาทส่วนพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่ถือบัตร300นะคะก็จะได้รับวงเงินรวมทั้งสิ้น800บาทนะคะสำหรับซื้อสินค้าวงเงินนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้นะคะซื้อสินค้าเท่านั้นและใช้เดือนต่อเดือนนะคะเดือนนี้ไม่ใช้ก็จะถูกตัดสิทธิ์ไปเลยถัดมาในวันที่18พฤศจิกายนนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านไหนที่ใช้สิทธิ์ส่วนลดค่าน้ำค่าไฟนะคะก็จะได้รับเงินเข้าบัตรในวันนี้นะคะซึ่งสามารถกดเป็นเงินสดได้เลยต่อมาในส่วนของวันที่22พฤศจิกายนพ่อแม่พี่น้องที่เป็นผู้พิการนะคะและถือบัตรคนจนด้วยจะได้รับเงินเพิ่มเข้าบัตรคนจน200บาทรายการนี้กดเป็นเงินสดได้และหากยังไม่กดเงินก็ยังอยู่ในบัตรนะคะรายการหลักๆของบัตรคนจนในเดือนพฤศจิกายนก็มีเพียงเท่านี้หากพ่อแม่พี่น้องท่านไหนนะคะต้องการเช็คเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนก็สามารถโทรไปตรวจเช็คได้ที่เบอร์ 02 109 2345 วิธีการในการเช็คนะคะก็อยู่ใต้คลิปนี้สามารถกดลิงก์เข้าไปอ่านวิธีการกันได้เลยนะคะและสำหรับระยะเวลาในการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่นะคะก็คาดว่าจะเป็นในช่วงปลายเดือนมกราคมปี 2565 ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะติดตามข่าวไปพร้อมๆกันทางช่องจะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้ฟังอย่างเร็วที่สุดนะคะใครฟังคลิปนี้จบคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ไปให้พ่อแม่พี่น้องท่านอื่นได้ฟังด้วยกันขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังและกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันสวัสดีค่ะ